I'm like, what the fuck? Bad bitch on me, she really wanna fuck. Got two twin Glocks on me, bitch, I keep it tucked. If I slide on your block, what you think you better duck? 'Cause I'm fucking with the gang, little bitch, get
Bang, put the pistol to his motherfucking jaw. Big clip, 30 rounds, I make a motherfucker fall. 5'10" with the chopper, make me 7 feet tall. If he keep up with that target, put his brains up on.
แรงกว่านี้แพงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม อะไรวะ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเอมาเฟียฟอร์ดนะครับ จะบอกว่าวันนี้เป็นรถพิเศษจริงๆนะ หลายๆ คนยังไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะในช่องของเอนะ เนี่ยวันนี้เอจะพามาชมนะครับ เจ้าตัวนี้นะ บอกก่อนเลยนะว่ามีเพียง 200 คันในประเทศไทยนะ ตอนนี้นะครับเหลืออยู่ไม่ถึง 30 คันแล้ว ใครอยากได้รีบทักหาเอนะอ่ะคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Ranger MS-RT นะครับเรียกว่าเป็นตัวพิเศษนะครับสำหรับ Ford Forever นะครับหรือ Ford Lover นั่นเองนะครับ เป็นเจ้าตัวกระบะสายพันธุ์ดุนะครับที่มากับเครื่องยนต์ขนาด 3.0 V6 ดีเซลนะครับ ตัวเทอร์โบด้วยนะครับ ให้พละกำลังถึง 250 แรงม้าและ 600 แรงบิดนิวตันเมตรเลยอ่ะเป็นไงกับสีเท่ๆแบบนี้นะครับ สีเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเทาแลมโบนั่นเองนะครับ มากับการตกแต่งนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าและกันชนอย่างที่เห็นนะครับ เป็นรังผึ้งขนาดใหญ่นะ แต่สังเกตนะครับที่โลโก้ของเขาเป็นสีขาวแบบนี้นะ ลักษณะที่แบบว่าเหมือนมีไฟติดอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆไม่ใช่ไฟนะ เป็นลักษณะของโลโก้พิเศษของเขานั่นเองนะครับ กับเจ้าตัวไฟที่เป็นระบบ Matrix LED นะครับ ที่ให้เรื่องในเรื่องของเปิดปิดออโต้นะครับ แล้วก็auto high beam นะครับ เรื่องของ ไฟสูงแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ช่วยเว้าเลนได้นะครับ กับดวงไฟที่เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะ เห็นไหมครับว่ากันชนเขาแปลกตานะครับ มาแบบสายซิ่งพร้อมซิ่งเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่ว่ามีขีบตรงนี้เข้ามาให้เพิ่มเติมเพิ่มความเท่หรือเหมือนประมาณว่าคล้ายๆอารมณ์แบบ diffuser แต่มันจะอยู่ด้านหลังแต่นี้ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาด้านหน้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากันต่อนะครับ ในส่วนของด้านข้าง ในส่วนด้านข้างนะครับคันนี้นะครับ ด้านหน้าของเขานะครับเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับพร้อมคอยล์สปริงเหล็กกันโคลงเช่นเคยแต่ว่าตัวนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าด้านหน้าของเขาโช้คจะเป็นแบบ Pedders นั่นเองนะครับหรือเป็นระบบแบบ monotube นะครับให้ความกระชับมากยิ่งขึ้นในการขับขี่ ยิ่งใช้ความเร็วสูง ยิ่งเกาะถนนและนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้นะครับเห็นสวยๆแบบนี้ไม่ได้เป็นแม็กแต่งนะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับขนาด 21 นิ้วนะครับตกแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับแม็กเดิมก็เท่ขนาดนี้แล้ว หรืออยากเปลี่ยนบอกกันได้นะครับ มากันต่อ จะบอกว่าตัวนี้เป็นกล้องแบบ 360 องศาด้วยครับ กล้องมองแบบรอบคัน และที่สำคัญไปกว่านั้นเห็นไหมครับความเท่ของเขา สังเกตที่ด้านล่างประตูนะครับ นะครับคันนี้เดิมๆจากโรงงานก็ให้มาเป็นบันไดไฟฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวพามาชมด้านในกันนะครับ มาดูด้านในของเขาว่าเป็นยังไงนะครับ เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวพวงมาลัยของเขานะครับ สังเกตนะครับจะเป็นลักษณะพวงมาลัยตัด ก็คือเรียกได้ว่าพวงมาลัยแบบสปอร์ตนั่นเองนะครับ แบบสายซิ่งเลยนะครับ มากับ mark center สีฟ้าที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาและเดินด้ายสีน้ำเงินทั้งคันนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ ตัวหัวเกียร์เห็นไหมครับ เป็นแบบ 10 speed e-shifter ด้วยนะครับ เบาะทรง bucket seat นั่นเอง เป็นแบบเบาะแต่งเลยนะครับ อันนี้บอกก่อนนะ เดิมๆ โรงงานก็ให้เท่แบบนี้แล้วนะครับ เป็นระบบขับ 4 ด้วยนะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ ด้านท้าย ด้านหลังของเขานะ ลูกค้านะครับ อัปเกรดนะครับ อยากได้ความนุ่มนวลในส่วนด้านหลังนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นโช้คของตัวเดิมนะครับ เป็นโช้คเดิมถอดตัว header ออกนะครับ ใส่เป็นโช้คเดิมข้างหลังตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบลูกผสมนั่นเองนะครับ เป็นแบบโช้คเดิมเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ก็ยังให้ความกระชับนุ่มนวลแล้วก็ขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มากันต่อส่วนด้านบนนะครับ เคยเห็นกันไหมครับ หลาย ๆ คันเราอาจจะไม่เห็นนะกับเจ้าตัวพวก XLS ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามี roof tail เข้ามาด้วย เป็นเรื่องหลักของกลศาสตร์แอโรไดนามิกนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันจะรับกับตัวท้ายกระบะนะครับ จะมาโผล่กับด้านหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้เรียกว่า ducktail นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือ ducktail หรือภาษาบ้านๆของเราก็คือศัพท์วัยรุ่นคืออะไรครับ ตูดเป็ดนั่นเองนะครับ หลักของแอโรไดนามิกมันจะส่งมาถึงด้านท้ายและรีดลมออกเลยนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศไปวนอยู่ภายในตัวรถนั่นเองนะครับทำให้รถขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ กับเจ้าตัวด้านหลังเห็นไหมครับ การตกแต่งของเขา MS-RT เด่นๆ แบบนี้แน่นอนนะครับ และไฟท้ายแบบ Full LED นะครับ <coughs> ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ด้านหลังของเขานะครับ กันชนท้ายตัวนี้นะครับ ออกแบบมาที่มี <coughs> ขออภัยครับ เจ้าตัว diffuser เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ช่วยรีดลมจากใต้ท้องรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้การขับขี่ดีมากขึ้นนะครับ ลมรีดออกไปด้านหลังเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าตัว MS-RT คันนี้นะครับ มีเพียง 200 คันในไทยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้นะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 30 คันแล้วนะครับ บอก A ได้นะครับ คิดไม่ออกบอก A นะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 099-195-5652 หรือแพลตฟอร์มที่ขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะครับ ลูกค้ามีหน้าที่ให้โจทย์ เอมีหน้าที่ตอบโจทย์ คิดไม่ออกบอกเอได้เลยนะครับ อย่าลืมโทรหาเอนะครับ ในส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ